ท่านประธานผมขอเสริมนิดนึงครับ
ครับ เรื่องอะไรอีกฮะ
ประชาชนครับ
ครับผม
ที่ผมรัก มันเรื่องจริงเหรอครับ
ทำไมฮะ
ที่คนเนี่ยใกล้จะตาย เป็น heat stroke นอนหายใจเข้าหายใจออกฝืดฝัดฝืดฝัดจะตายนอนค้างคืนอยู่ที่โรงพยาบาล มันจะมีคนเยี่ยงนี้แหละฮะ ผมถาม
ทำไมฮะ
อ่ะจะเรียกหมอนวดถือกระเช้า
จะมีอารมณ์ได้ยังไง
มาหาถึงที่ห้องเหรอครับถามคำหนึ่ง มีเหรอครับ
คุณถามว่ามีหรือเปล่ามีเหรอครับ
หลักฐานนะขอหลักฐานครับ วิ
ท่านประธานครับพอดีผมมีงานที่ศาลครับผม
เดี๋ยวก่อน
ไม่ผมมีงานที่ศาลต่อฮะ
ศาลไหนอะ
ศาลไคฟงครับผม
เฮ้ยปาวุ้นจิ้นไม่อยู่เขาลางาน
นั่งก่อนนั่งก่อน
ผมอยากดูหลักฐานไปแล้ว
อันนี้ถามเพื่อนอันนี้ถามเพื่อนก่อนนะ
ครับ
มึงเห็นภาพนี้หรือยัง อันนี้ถาม
เห็นยัง
มึงเห็นหรือยังกูถามมึงก่อน
ลุ้นอยู่
ใช่ ขอดูหลักฐานประธานจะพิจารณาเองว่าควรเปิดให้ไม่เปิดไม่ขอดูหน่อย ขอประธานดูหน่อย
ผมต้องถามไงเพื่อนมึงเห็นหรือยัง
ผมต้อง ให้ความเป็นธรรมกับเขา
ครับ
ขอดูหน่อยครับ
ไอ้สัตว์
เก็บเลยฮะขออันนี้เก็บเลยนะ
ผมใจก็พูดอีกทีหนึ่งเขาหาผมกล่าวหาเป็นที่โศกอะไรก็เขาหาผมกล่าว
ผม ว่า
กูอยากต่อยหน้ามึงจริงๆว่ะ
ท่านประธาน
ให้เขาดูภาพก่อนไหมว่ามันใช่หรือเปล่า
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะส่วนตัวเลยส่วนตัว คุณอย่างนี้อ้อมอย่างนี้ ใช่ไหม คิดว่าใช่ไหม
ไม่ควรเปิดเผยไม่ควรเปิดเผย